สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Beast แค้นอสูร เป็นหนังในปี 2020 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ ฟราบิซิโอ กิฟูนี รับบท ลีวา สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ลีวา อดีตนายทหารที่ออกมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่เขาประสบปัญหาต้องอยู่แยกกับครอบครัว และมีอารมณ์แปรปรวน วันนี้เขาได้ไปพบกับหมอเพื่อขอยา เขาต้องได้รับยาแรงกว่าเดิม เพราะสัปดาห์นี้เขามีนัดทานข้าวกับครอบครัว หมอจึงแนะนำให้ลีว่าบำบัด แต่ลีว่าขอยาทานแทน หมอจึงให้ยาตามความต้องการของลีว่า หลังจากวันนั้นในสุดสัปดาห์ลีว่าไปดูลูกสาวของเขาเล่นฟุตบอล และในเย็นวันนั้นเอง ลีว่ากลับไปรอลูกอยู่ที่บ้าน แม่จึงให้เงินกับลูกชายไป บอกให้ซื้ออะไรให้พ่อกินด้วย ลูกชายจึงขับรถไปพร้อมกับน้องสาวเพื่อไปพบลีว่า แต่ก่อนไปพบพ่อ พี่ชายชวนน้องสาวนั่งกินอาหารที่ร้านฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่ง ระหว่างนั้นพี่ชายเจอกับเพื่อน เขาจึงบอกให้น้องสาวนั่งรอตรงนี้ เขาจึงออกไปคุยกับเพื่อน ทันใดนั้น น้องสาวที่นั่งอยู่คนเดียว ถูกใครบางคนลักพาตัวไป พี่ชายจึงรีบโทรหาลีว่า ลีว่าจึงรีบมายังที่เกิดเหตุ ตำรวจก็มายังที่เกิดเหตุเช่นกัน ผู้กองจึงลงมาคุยกับลีว่า ทันใดนั้น มีวิทยุมาบอกผู้กองว่า พบรถจี๊ปน่าสงสัย ขับอยู่บนถนน และไม่ยอมจอด ผู้กองจึงเดินไปสั่งการ ลีว่าจึงหยิบวิทยุ แล้วขับรถออกไป ลีว่าขับรถตามล่ารถจี๊ปคันดังกล่าว จนได้เจอกับรถจี๊ปคันดังกล่าว เขาไล่ล่าไปเรื่อยๆ จนรถจี๊ปดับกลางทาง ลีว่าจึงลงจากรถไปจัดการคนขับ แต่คนขับสตาร์ทรถติด ขับรถหนีไปได้ ลีว่าไล่ตามไม่ทัน แต่ได้กระเป๋าของคนขับมา หลังจากนั้นเขาจึงนำยาเสพติดที่อยู่ในกระเป๋า ไปถามหาคนขายยา คนขายยานึกว่าลีว่าเป็นตำรวจ จึงนำพวกมาจัดการ แต่ลีว่าสามารถจัดการได้ทั้งหมด เขาจึงได้เบาะแสว่ายาเสพติดนี้มาจากพวกมัสติฟ ไปเจอพวกนี้ได้ที่ผับแห่งหนึ่ง ลีว่าเดินทางไปยังผับดังกล่าว เขาได้เจอกับพวกมาเฟียในผับจำนวนมาก แต่เขาบังเอิญได้ยินผู้หญิงคนหนึ่งพูดถึงเรื่องทำลายรถจี๊ป เขาจึงติดตามผู้หญิงคนนั้นไป ลีว่าขับรถตามผู้หญิงคนดังกล่าวไปยังอู่รถแห่งหนึ่ง เขาพบว่าคนขับรถจี๊ปลงจากรถพร้อมกระเป๋าเงิน ทั้งสองดีใจมากที่ได้เงินจำนวนมาก ทันใดนั้นลีว่าปรากฏตัวขึ้น แล้วจัดการคนขับรถ ผู้หญิงเห็นท่าไม่ดี รีบคว้าเงินแล้วหนีไป ลีว่าพยายามหาเบาะแสจากคนขับ แต่เขาก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ทางด้านตำรวจ ผู้กองได้ข้อมูลของริว่า ซึ่งริว่าเคยอยู่หน่วยรบพิเศษมา 30 ปี แต่ภารกิจสุดท้ายทำให้เขาเลือกลาออกจากการเป็นทหาร ผู้กองจึงให้เบอร์กับภรรยาริว่าได้บอกว่าถ้าติดต่อกับริว่าได้ให้โทรหาเขาทันที ผู้กองและลูกน้องสืบได้ที่อยู่ของรถจิ๊บผู้กองจึงไปยังสถานที่ดังกล่าว เขาพบกับมาเฟียอยู่หลายคน มาเฟียรู้สึกไม่ชอบมาพากล ทั้งหมดจึงหยิบปืนออกมาขู่อีกฝ่าย ผู้กองจึงบอกให้ทั้งหมดใจเย็น เพราะทางตำรวจล้อมที่นี่ไว้หมดแล้ว แต่มาเฟียไม่ยอมฟัง เกิดการยิงต่อสู้ ลูกน้องผู้กองและมาเฟียตายกันทั้งหมด ผู้กองจึงได้รับข้อมูลมาอีกว่า รถจิ๊บโดนเผาทำลายหลักฐานไปแล้ว ทางด้านลีว่าได้รับบาดเจ็บกลับไปที่บ้านภรรยาเพื่อปฐมพยาบาล ภรรยากลับบ้านมาเห็นลีว่าจึงรีบโทรหาผู้กอง แต่ลีว่ามาเห็นก่อน แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร หลังจากนั้นลีว่านำโทรศัพท์ของคนขับรถไปให้พรรคพวกตรวจสอบ และโทรหาเบอร์โทรล่าสุด ลีว่าคุยได้แป๊บเดียว จึงถูกตัดสาย เพื่อนของลีว่าจึงบอกพิกัดของคนปลายสายให้แก่ลีว่า ลีว่าจึงกล่าวขอบคุณ และไปยังที่หมาย ลีว่าพบว่าเป็นบ้านหลังหนึ่ง มีผู้คุ้มกัน เขาจึงแทรกซึมเข้าไปในบ้าน และพบว่าลูกสาวเขาถูกแอบไว้ในบ้านหลังนี้ และหัวหน้าคนลักพาตัวไปชื่อ โมซาร์ท ลีว่าจะออกไปช่วยลูกสาว แต่ถูกลูกน้องของโมซาร์ทหลายคนเข้ามาจัดการ จนสุดท้ายลีว่าสู้ไม่ไหว ถูกเตะตกน้ำไป ลีว่าฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาล และพบว่าถูกกุญแจล็อกมือไว้ ภรรยาและลูกชายจึงปรึกษากันว่าจะเอาอย่างไรดี ลูกชายที่รู้ว่าพ่อฟื้นแล้ว จึงขอเข้าไปดูอาการพ่อ ตำรวจหน้าห้องจึงให้เข้าไป ลูกชายเข้าไปดูอาการพ่อ ลิว่าจึงขอความช่วยเหลือจากลูก โดยขอให้ลูกหยิบที่หนีบกระดาษมาให้ เมื่อได้แล้วลิว่าจึงปลดล็อกกุญแจมือ ทันใดนั้น ตำรวจเฝ้าหน้าห้องเข้ามา แต่ลิว่าแย่งปืนได้ ตอนนั้นเอง วิทยุมายังตำรวจว่า ผู้กองจะเข้าไป ลิว่าจึงให้ตำรวจถามเรื่องชายที่ชื่อว่า โมซาร์ท ปลายสายจึงบอกข้อมูลมา ลิว่าจึงไปยังสถานที่ที่ได้รับข้อมูลมา เขาเดินทางมายังตึกแห่งหนึ่ง และเขาได้ต่อสู้กับลูกน้องโมซาร์ทจนสามารถฆ่าโมซาร์ทได้ และพบตัวลูกสาวนอนสลบอยู่ ทันใดนั้น ลูกค้าโมซาร์ทจ่อปืนไปที่ลิว่า ลิว่าจึงขอร้อง ปล่อยพวกเขาไปเถอะ แต่ชายคนนั้นบอกว่าไม่ได้ ทันใดนั้นมีเสียงปืนดังขึ้น ผู้กองมายังที่เกิดเหตุได้ทัน และฆ่าชายคนดังกล่าวไป เมื่อเหตุการณ์คลี่คลาย สามารถช่วยลูกสาวได้สำเร็จ ลิว่าจึงขอตัวนำลูกสาวไปพบกับแม่ จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ในเรื่องสนุกดีครับทำได้น่าติดตามดี และฉากแอคชั่นทำได้มันใช้ได้ครับ ใครชอบหนังบู๊ไล่ล่าโจร แนะนำครับ เป็นหนังที่สนุกอีกเรื่องหนึ่งสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube ในทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ